สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา เหรียญ เหรียญคณาจารย์นะเพื่อนๆอันนี้ เก๊แน่นอน นะครับที่พ่อใหญ่มหานำมาให้เพื่อนๆดูเนี่ย ด้วยความเคารพนะครับเราเราศรัทธาในในหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อคูณเนี่ยเราศรัทธาท่านแต่ด้วยความเคารพนะครับ พ่อใหญ่มหา ขอ เรียกว่าอโหสิกรรม ขอขมาลาโทษท่านแล้ว ทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ที่ได้เอ่ยชื่อของหลวงพ่อ นะครับมิได้เพื่อที่จะมา ลบดูดูแคลน พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณบารมีของหลวงพ่อแต่ประการใด ด้วยความรักด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาเหนือสิ่งอื่นใดต่อหลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณ ด้วยเสียงเก้า นะครับ แต่ที่นำมาเนี่ยคือพวก พวกค้าขาย พวกไม่มีจรรยาบรรณ ในวิชาชีพพวกม้าเร็วลิ้วล้อเซียนทั้งหลายนะครับไร้ถึงองค์ความรู้ มีโรคะ จริต โมหะจริตโทสะจริต มากด้วย กิเลสที่บังตา เนื้อหาที่กินใจ ดังสนิมกินเนื้อเหล็กนับวันแต่จะ แตกหักสึกกร่อนไป ไม่เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับปุถุชนคนที่จะศึกษาในการต่อมานะครับด้วยความเคารพนะครับ อันนี้ เก๊แน่นอน เพราะดูเนื้อดูเนื้อเนี่ยจับได้เลยนะครับ ตัวอักษรตัวหนังสือรูปหลวงพ่อนี้เลือนลาง เห็นไหมครับ ดูไว้นะครับไอ้คนที่ บอกว่าเหรียญของหลวงพ่อกวยที่พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงอ่ะเจ๊ท่านไปดูด้านข้างนะ ด้านข้างเขามีตำหนิด้านหลังเขาก็มีตำหนิด้านหน้าเขาก็มีตำหนิให้ศึกษาอยู่ ท่านนะไม่เคยศึกษา เพราะว่าท่านเห็นแต่พระหลวงพ่อกวยเหรียญหลวงพ่อกวยที่ท่านเคยขายได้ที่ท่านเคยหลอกคนขาย แล้วก็ขายออกไป แต่พอท่านมาเจอพระแท้ที่เขานำมาลงท่านก็เข้าไปเป็นอวตารกวนช่องเขา นะ แล้วท่านกวนผิดช่อง <laughs> ท่านไปเจอกับคนที่เขามีองค์ความรู้จริงเนี่ยท่านก็ต้องโดนแบบนี้นะครับ ดังนั้นนี่ พ่อใหญ่มหาก็อาจจะไม่ได้นำมาทุกเหรียญนะครับแต่ให้รู้ว่าโลหะนะ โลหะโลหะนี่มันสัมผัสได้นะครับมันมันหยาบหยาบนะเนื้อทองแดงเนี่ยหยาบหยาบแล้วตัวหนังสือเนี่ยเลือนลางเห็นไหมเพื่อนๆเลือนลางแล้วขอบนะ ขอบเนี่ยมันก็ไม่เหมือนของจริงนะของจริงก็จะคมชัด ตัวหนังสือเนี่ยคมชัด รูปหน้าหลวงพ่อนี่คมชัดจุดตำหนิร่องรอยที่เขาเรียกว่าพระแท้คมชัดทุกจุด นะ พ่อใหญ่มหาก็เคยนำมาแล้วเหรียญหลวงพ่อแดงพ่อใหญ่มหามีนะ ใครที่รับชม คลิป นี้เจอก็ลองเข้าไปหาดูว่าหลวงพ่อแดงช่องพ่อใหญ่มหาเนี่ยกล่าวไว้แล้ว นะ อย่างเงี้ย หลวงพ่อคูณเนี่ยจะปีไหนก็ตามถ้าออกมาหลวงพ่อคูณเนี่ยดูสิครับ <laughs> ดูหน้านี่หน้านี่เลือนลางนะหน้านี่เลือนลางนะ หน้าท่านเห็นไหมครับ เบาบางเลือนลาง <laughs> ตัวหนังสือตัวอักษรนี่คือดูจนน่าเกลียดนะครับอย่างเงี้ยใครดูก็ออก นะเพื่อนๆเนี่ย นะ อย่างเงี้ย ดูด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังนี่ก็ จุดตำหนิ คือ คือเขาปั๊มออกมาเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะมามาขาย ให้กับคนที่ไม่รู้นะครับ อย่างพวกเลี้ยวล้อพระเนี่ยถ้าองค์เนี้ยไปอยู่กับมือเซียนนะ ไปอยู่กับมือเซียนเนี่ยมันก็จะบอกว่าพระแท้แน่นอนนะเพื่อนๆแล้วคนก็จะเชื่อนะ คนก็จะเชื่อว่าเออนี่เป็นพระแท้เพราะว่าเซียนภาพลักษณ์ เขาดี การตลาดนี่เขาครองมา หลายสิบปี เขาพูดอะไรเนี่ยก็จะแท้หมด เห็นไหมครับอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อแดงอย่างนี้นะครับ หลวงพ่อแดงด้านหลังหลวงพ่อแดงอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับเห็นไหม ก็เหมือนก็มีทุกอย่าง ดังที่พระแท้เขามีกันแหละ แต่ว่าอักษรเนี่ย เบาบางเลือนลาง ตำหนิทุกจุดที่เขาชี้บอกว่าพระแท้ควรมีพระปลอมพระเก๊ไม่มีนะเพื่อนๆดูเนื้อเขาก็จะบวมๆหน่อย บวมๆตึงๆนะเพื่อนๆบวมๆตึงๆ แต่พระ พระเนื้อทองแดงเนี่ย เขาก็เป็น มวลสารที่เป็นพวกโมเลกุลโลหะธาตุอย่างหนึ่ง นะซึ่งไม่แข็งแรงเท่ากับ เหล็กกล้าหรอกนะครับ เมื่อเขา สมัยก่อนบ้านเราเวลาแขวนก็ แขวนอย่างนี้เลยถูกเหงื่อถูกผิวถูกลมถูกแดด ก็อุ้มน้ำ ทำให้เนื้อ ลงทองแดงเนี่ยพองตัวได้นะพองตัวได้ก็จะบวม ขึ้นมาแต่การบวมลักษณะอย่างนั้นนะ ผ่านการใช้มาแล้วก็มองออกถูกต้องไหมครับ เราจะเห็นรอยสึกกร่อน ของพระที่ผ่านการใช้มาเราก็จะเห็นชัดลักษณะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย ขอบเนี่ย จับนี่รู้เลยนะครับจับนี่รู้สัมผัสรู้ว่านี่คือเจแน่นอนเห็นไหมครับเพื่อนๆเจแน่นอน หรือหลวงพ่อคูณนะ ทุกรุ่นทุกแบบนะครับจับมาสัมผัสมันก็จะรู้ถ้าหากว่าพระเลียนแบบ เห็นไหมครับ อย่างนั้น เราจึงมา พูดความจริงแล้วก็มาดูกันว่าการที่เราจะไป ไปดู พระของใคร เจไม่เจเนี่ย บัณฑิตเมธีเขาดูเนี่ยเขาจะจะไม่พูดนะ จะไม่พูดรู้อยู่แก่ใจจนกว่าเจ้าของพระเขาจะเอ่ยเอ่ยปากถามเอ่ยปากสนทนาเอ่ยปากพูดคุย เราถึงจะพูด พูดความจริงของพระแท้ที่ควรจะมี ถูกต้องไหมครับ เราไม่ได้บอกว่าเจ๊ก่อนนะถ้าคนมีจิตวิทยาในการพูดเราต้องพูดว่า ถ้าเขาต้องการองค์ความรู้เราก็จะบอกความจริง ของพระแท้ที่ควรจะมีว่าควรจะมียังไง เจ้าของพระเนี่ยเขาจะรู้เองว่าอ๋อ เขาจะรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เราพูดมามันตรงกับของเขาไหม ถ้าไม่ตรงเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าของเขานี่เจ๊แน่นอนถ้ามันตรงเขาก็จะรู้อยู่แก่ใจว่าแท้แน่นอน ถ้าหากว่าเขารู้อยู่แก่ใจว่าของเขาเก๊เขาก็จะเป็นคนเอ่ยปากพูดเองว่า เก๊แบบไหน ถ้าแท้ของเขาเขาก็จะเอ่ยปากเองว่าของเขาในแท้แบบไหนเนี่ยคือบัณฑิตเขาคุยกันคนฉลาดในการมองในการสนทนาคุณคุณมึงเข้าใจไหมครับ <laughs> ไอ้ม้าเร็วม้าเร็วเซียนเข้าใจไหม ถ้าเข้าใจแล้วก็ เอาตามนี้นะครับดังนั้นพระเหรียญคณาจารย์ที่พ่อใหญ่มหานำมาเนี่ย นำมา ทุกทุกคลิปเนี่ย จึงแท้แน่นอนนะครับอยู่ที่ว่า พวกคุณ ม้าเร็วของเซียนคุณคุณรับได้ไหมแล้ว คุณติดอยู่ในภาพลักษณ์เก่าๆนานแค่ไหนเท่านั้นเอง บางครั้งนี่คุณติดในภาพพระเก่าๆในหนังสือพระเก่าๆในเซียนเก่าๆที่เห็นการขายเนี่ยเป็นการตลาด ดังนั้นคุณก็จะยากในการที่จะละสิ่งเหล่านี้มันมันธรรมดาเข้าใจได้พ่อใหญ่มหาเข้าใจเพียงแค่ว่า เราเอาเงินออกซะเอาสินค้าในตัวเงินออกซะแล้วก็มาพูดถึงความจริงความศรัทธาในองค์ท่าน นะแล้วก็ยอมรับมัน นะครับเพราะพ่อใหญ่มหาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนในการที่จะมา ทำให้ตลาดพระของท่านต้อง ต้องมัวหมอง ต้องลดรายได้ ต้องเสียรายได้ ไปเพียงแค่ว่าพ่อใหญ่มหาก็มองในมุมของพ่อใหญ่มหา พ่อใหญ่มหาก็อยู่แบบของพ่อใหญ่มหาดีๆนำพระมาพูดมาคุยนะครับ ไม่ได้บอกว่าพระแท้ซะหน่อย นะครับเพียงแค่ว่านำพระจริงที่ควรจะเป็นมาเล่ามาบอกแต่ตัวท่านนะตัวคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะเดือดร้อนนะ เดือดร้อนแล้วก็มาคอมเมนต์มาพูดคุย ในช่องพ่อใหญ่มหาแบบ คำพูดคำถาม คือพ่อใหญ่มหานี่โตแล้วนะครับอ่านออกว่าสิ่งที่ท่านพูดมาน่ะ สื่อถึงอะไร แล้ว เอฟ ซี ของพ่อใหญ่มหาเวลาอ่านเขาไม่ได้ความรู้อะไรเลยกับคำถามของท่านเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็ต้องตอบมาแรงๆอย่างนี้ แต่ถ้าคำถามของท่านนี่ ถามมาแล้วเพื่อน เอฟ ซี เนี่ยเขาอ่านแล้วเขาเอื้อประโยชน์ ในสิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดมาแล้วเขาก็ฟังเขาก็ได้ประโยชน์อันนี้พ่อใหญ่มหาจะเข้าไปตอบแล้วก็ไม่ไม่ปิดกั้นความคิดเห็นของท่าน แต่คำถามของท่านเนี่ย เพื่อน เอฟ ซี อ่านแล้วดูแล้ว ฟังแล้วนี่ไม่ไม่เอื้อประโยชน์พ่อใหญ่มหาก็ปิดกั้นความเห็นก็เข้ามาตอบ นะดังนั้นก็ ให้พวกที่ มีความรู้แค่หางอึ่งเรื่องพระ เนื้อผงพระเนื้อโลหะเหรียญต่างๆเนี่ย รู้ไว้นะครับเอาตามนี้นะครับ ดังนั้นสองเหรียญนี้ก็ดังกล่าวมาแล้วแหละนะครับเราก็ไปพิจารณาดูเมื่อเราไปเจอเหรียญ ของเกจิอาจารย์เราก็จะได้เทียบเคียงได้นะครับโลหะทองแดงเนี่ยไม่แตกต่างกันแล้วเพื่อนๆโลหะทองแดงเนี่ยเหรียญโลหะเนี่ย ไม่ว่าพระเกจิอาจารย์รูปใดนี่ถ้าเลียนแบบมามันดูง่ายนะครับ โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ